右上左ぐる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  Don't touch me 前後ろ斜めジャンプブラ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  one two three four。
ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเพียงฟ้านะคะสำหรับวันนี้ค่ะ ฟ้าก็จะมาถ่ายคลิปสั้นๆนะคะ เป็น vlog สั้นๆ ให้ทุกคนดู วันนี้ฟ้าจะไปซ้อมเต้นนะคะ เพลง Money ของลิซ่านะคะ ยังไงไปเจอกันที่สตูนะ ไปเลย ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้ อยู่กับโฟกัสค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ว่ายสวยจัง ว่ายสวยว่ะมายาดีโอโฟกัสผู้ที่ร้องเพลงเพราะและเต้นเก่งทุกแนวทุกสไตล์ฮิปฮอปอะไรอีกอ่ะ
พอแล้ว
นะคะ เดี๋ยวจะขึ้น IG ให้ ติ๊ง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 วันนี้ก็มาซ้อมกับโฟกัสนะคะ วันนี้เพลง Money ตอนนี้อยู่ที่สตูนี้นะจ๊ะ
Boogie Down Dance Studio
โอเค ไปซ้อมกันเถอะ
โอเค
เลย
เลย
แห่
หนึ่ง สอง ไม่ใช่คือขาตรงนะเราแค่เอ็นไม่ใช่หนึ่งสอง สาม ขาเป็นนี้ต่อเลยหนึ่งสองสามสี่ หกเจ็ดเจ็ดแปดยกหนึ่งย่อสองขอรู้ก่อน หนึ่งย่อ
5 6 7 8
7 8
โอ้อื้อเฉยเลย
ไป คืออะไร
ทำไมหูอื้อ อ๋อ
ไม่ได้ยินได้ยินไหมเนี่ย
ได้ยินแต่ว่าหูอื้อมา
โอเค
แบบได้ยินเสียงตัวเองอยู่ในหู งง
ฟังไหม
ตอนนี้ค่ะฟ้าก็พักเบรกอยู่นะทุกคน ฟ้าแอบมาอู้นะคะ จุๆอย่าบอกคุณครูโฟกัสนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเนี่ย โฟกัสอาจจะให้ฟ้าเต้นประกอบกับ sound แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาลุ้นกันว่าฟ้าจะเต้นได้ไหม เต้นได้หรือเปล่า จะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า จะเต้นผิดไหม เต้นผิดหรือเปล่า ไปดูกันค่ะ
เย้ทุกคนสำหรับวันนี้นะคะฟ้าก็ซ้อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเพลง Money ของลิซ่านะคะ ยังไงทุกคนก็อย่าลืมติดตามคลิปเต็มของฟ้านะคะ เดี๋ยวฟ้าจะมาปล่อยในช่องนะ แล้วก็ถ้าเกิดใครนะคะ อยากเห็นฟ้าทำคลิปอะไรเนาะใหม่ๆอื่นๆที่นอกเหนือจากการเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็สามารถคอมเมนต์มาใต้นี้ได้เลยนะคะรับรองว่าอ่านทุกคอมเมนต์ค่ะ ยังไงแล้วฟ้าขออนุญาตฝากเนื้อฝากตัวกับทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้ฟ้าต้องไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
Jump, jump, jump. Shake, shake, shake. Jump, jump, jump. Shake, shake.